สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้พามาดูครับ หนุ่มหน้ามนคนขี้ดื้อ <laughs> พี่ช้าง นั่นเองนะครับผม ลงทุ่งนา เห็นความดุกถ่ายนิ่งเลยนะครับผม พามาดูครับผม มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับ มือสั่นนะครับผมความดุกถือกล้องเอา เฮ้ยอย่า นู่นนะครับผม วันนี้พามาดูสักหน่อยครับผม นอนเล่นครับนอนเล่น พี่ช้าง ตาเหลือกเลยมองเห็นควันลุกแล้วนะครับ เขาเล่นนะเขาเล่น เหนื่อยแล้วนอนหรือเปล่า เงียบแล้วเงียบแล้ว หลับตอนเย็นหรือเปล่าพี่ช้าง <laughs> เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อเล่นไปสักประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับผม สงสัยจะเหนื่อยนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ ส่วนมากช่วงเย็นเขาก็จะเล่นนะครับเขาจะอิ่มตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับผม ก็จะมาเล่นอย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะขึ้นบ้านแล้ว เข้าบ้านนี่ไม่ได้รู้จักหนาวเลยนะครับผมอากาศหนาวอยู่นะครับแต่ช้างก็ยังคงเล่นน้ำเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรที่จะห้ามช้างได้นะครับในเรื่องของการเล่นน้ำ <laughs> เห็นนะเห็นก่อนลูกอยู่นะครับผม ไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับผม ถ่ายใกล้เขาก็จะหยุดเล่นนะครับ เขาจะมาเล่นกับคนนะครับผม นี่ก็จะเป็นยามเย็นๆนะครับผม ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วนะครับอากาศก็ยังเย็นนะครับผมช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแต่วันนี้ดีหน่อยครับไม่มีลมนะครับผม นะครับ ยามเย็นๆนะครับผมที่บ้านช้างทอง ก็ บรรยากาศดีอยู่ครับผม บรรยากาศก็ใช้ได้เลย นะครับ วันดูก็ ดูเขาอยู่แบบ ระยะพอสมควรนะครับผมประมาณ 10ไม่น่าจะประมาณ 10-20 เมตรนะครับผมให้เขาเล่นนะครับ ให้เขาเล่นตัวเขานะครับผมเขาเล่นน้ำนะครับผม <laughs> เขาเล่นตามธรรมชาติถ้าเขาเห็นคนไปใกล้ก็จะอีกแบบหนึ่ง ต้องซูมเอานะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม นี่พี่ช้าง เล่นตามธรรมชาติเขานะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กินนะครับผมเล่นอย่างเดียว เล่นเป็นหลัก กินเป็นรอง นะครับ กินก็ค่อยมากินบ้านนะครับมากินบ้าน <laughs> แม่ช้อนนี่ลงไปนานี่ไม่แตะน้ำเลยนะครับผม ตรงไหนน้ำแม่ช้อนเดินหลบไม่เหยียบน้ำเลยเอ้ย โอ้งาหักเด้อ <laughs> พี่ช้างเอ้ยเอ้ย รถจกรถจกขนมรถจก <laughs> ธรรมชาติเขานะครับผม มวนมวนมวน มวนมากเลยพี่ช้าง <laughs> มวนมวน บอพี่ช้างมวนบอเฮ้ยโซ่ยาวนะครับโซ่ยาวอยู่ประมาณ น่าจะประมาณนู่นแหละนะครับ20กว่าเมตรนู่นแหละนะครับ สบายใจนะครับผม ไม่เน้นกินนะครับเน้นเล่น นะครับเพราะว่ากินก็จะมากินอยู่บ้านเรานะครับผม แต่ตอนนี้น่าจะเหนื่อยนะครับผมเพราะว่าเล่นตั้งแต่ลงมาแล้วเป็นชั่วโมงแล้วนะครับผม <laughs> พอนึกถึงเพิ่งเสร็จภารกิจได้มาถ่ายคลิปพี่ช้าง นะครับ ถ้าว่าลงมาช่วงแรกๆนี้เต็มที่ครับผม อันนี้คือเป็นช่วง อันนี้แล้วช่วงท้ายแล้วครับช่วงท้ายช่วงเริ่มเหนื่อย <laughs> ช่วงเริ่มเหนื่อยแล้ว คือช่วงใกล้อยากกลับบ้านแล้วนะครับผม แม่ช้อนก็ขึ้นบ้านแล้วนะครับแม่ช้อน เป็นทุ่งนานะครับเป็นตอซังข้าวก็ยังสดอยู่นะครับผม ฟางก็แห้งแล้วแต่เขาไม่กินฟางครับผมเขาจะกินตอซังข้าวอยู่นะครับ ไม่ได้รู้ความหนาวอะไรเลยนะพี่ช้าง เฮ้ยนี่มียกล้อด้วยเป็นธรรมดานะครับผม <laughs> นี่คือคอนดุกอยู่ระยะห่างๆนะครับถ้าไปใกล้เขาก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งบางทีเขาก็ไม่เล่นนะเขาจะเดินมาหาเรา นี่คือเขามองเห็นเราอยู่นะครับแต่ว่า เราไม่ไปใกล้เขานะครับเขาอาจจะคิดว่าเรา ธรรมชาติอยู่แต่เรานะครับผม ขึ้นมาแล้ว อึ่งน้อย เฮ้ย เห็นนะครับมองเห็นอยู่ โชว์นะครับโชว์กล้อง สนุกนะครับผมสนุกเขานะครับผม <laughs> ได้ถูได้คันได้เล่นไปตามคันนา สนุกเลยนะครับผม <laughs> ก็เป็นยามเย็นครับผมพ่อแม่นะคลิปนี้ก็จะพามาดูประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันหลังนะมาดูช็อตเด็ดใหม่นะครับผม <laughs> เป็นอันนี้ช่วงท้ายแล้วช่วงใกล้จะกลับบ้านแล้วเริ่มค่ำๆแล้วนะครับพบค่ำแล้ว ยังไงก็ฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวช้างทองด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ